สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิ้มกับช่องลูกสาวชาวสวนนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้มิ้มจะพาไปเก็บหม่อนในไร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้หม่อนออกค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วทีนี้มิ้มกินไม่ทันนะคะ มิ้มก็เลยลองไปศึกษาดูค่ะ ว่าเขามีวิธีการเก็บรักษาหรือว่ามีวิธีการแปรรูปแบบไหนเนาะที่จะทำให้เราเก็บหม่อนไว้กินได้นานๆ มิ้มก็เลยไปเจอวิธีการทำไวน์นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆ วันนี้มิ้มก็เลยจะลองทำไวน์ดูนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บหม่อนกันเลยค่ะ
นี่เลยนะคะทุกคน หม่อนหรือว่ามันเบอร์รี่ของเรานั่นเองค่ะ ดกมาก ถ้าทำไวน์เราสามารถใช้ลูกดำแล้วก็ลูกแดงแก่จัดได้เลยนะคะ อันนี้คือลูกสุก หรือจะหวานมากนะคะ พันธุ์นี้ แมลงกำลังเจาะ <laughs> อันนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ เราจะเก็บลูกดำๆแบบนี้ แล้วก็ลูก สีแดงที่แบบแก่จัดนะคะ สีแดง เข้มๆแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน
หม่อนในไร่ของเราก็จะมี2สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีทั้งพันธุ์เปรี้ยวและพันธุ์หวานนะคะ อันที่มิ้มเก็บอยู่นี่ก็จะเป็นพันธุ์หวานเนาะ แต่ว่ามิ้มไม่แน่ใจนะคะว่าเขามีชื่อว่าพันธุ์อะไรเนาะ เพราะว่าอันนี้พี่ชายมิ้มเป็นคนปลูกนะคะ มิ้มก็มีหน้าที่เก็บแล้วก็กินอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> พันธุ์เปรี้ยวอะค่ะ มิ้มไปเก็บได้2รอบอะค่ะ เพราะว่ารอบที่3พอจะไปเก็บแล้วเนาะ ก็คือเหลือแต่ต้นกับใบเลยค่ะ ลูกนี่คือแบบนกซัดเรียบเลยค่ะ ไม่เหลือเลย เหลือแต่ต้นไว้ให้ดูต่างหน้านะคะ การเก็บหม่อนนะคะ ก็เราจะทิ้งช่วงประมาณ3วันนะคะ เราก็จะไปเก็บทีนึงเนาะ เพราะว่าหม่อนเขาจะไม่ได้ออกพร้อมกันนะคะ เขาก็ จะแดงดำ ก็คือแบบว่าจะสุกอะค่ะ ไม่พร้อมกันเนาะ เราก็เลยต้องทิ้งช่วงไปเก็บอะค่ะ วันนี้เราเก็บลูกดำประมาณอีก3วันนะคะ ลูกที่แดงๆอะเนาะ เขาก็จะเริ่มเป็นสีดำอะค่ะ เราถึงจะได้ไปเก็บทีนึงนะคะ
นี่นะคะ เราได้หม่อนมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาด เราก็เตรียมตั้งน้ำได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดเนาะเราก็เอาหม่อนใส่ลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เราก็สังเกตจากสีของหม่อนนะคะ จากสีของน้ำอะค่ะว่าเขามีสีเข้มหรือยัง ถ้าเข้มแล้วก็ เราก็ตักลูกหม่อนออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ลูกหม่อนที่เราตักออกนี้มิ้มจะเอาไปบดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะบดก่อนที่จะต้มก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วน้ำที่เหลือเราก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มแค่น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ รอให้อุ่นๆแล้วเราค่อยใส่ยีสต์นะคะ อย่าใส่ตอนร้อนๆนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีค่ะ อันนี้อันที่เราบดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เอาไปใส่กับหม้อที่เราต้มน้ำหม่อนเมื่อกี้เนาะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ค่อยใส่โหลที่เราเตรียมไว้เนาะ ทีนี้ก็หมักได้เลยค่ะ ไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะ ให้ปิดแค่พอกันแมลงก็พอค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นแก๊สเนาะ ตอนนี้ก็ครบ1เดือนแล้วนะคะทุกคนที่เราหมักไวน์ไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าผลจะเป็นยังไง ไปค่ะ นี่นะคะทุกคนไวน์ของเรา ขั้นตอนต่อไปเรามากรองนะคะ กรองเอา พวกลูกเขาอะค่ะออกเนาะ ให้เหลือแต่น้ำ
นี่นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็เอาผ้าขาวบางขึ้น แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเขานะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หอมค่ะ กลิ่นของหม่อนเนาะ เขาจะออกหอมหน่อย รสชาติก็จะออกฝาดๆนะคะ แล้วก็มีหวานติดปลายลิ้นมานิดนึงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไวน์เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้มิ้นจะทำเมนูกินคู่กับไวน์นะคะ นั่นก็คือกุ้งย่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเก็บมะนาวเอาไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนมะนาวลูกใหญ่มากเลย นี่นะคะ เอาไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันเลยค่ะ นี่นะคะมะนาวของเรา
ใส่พริกสดนะคะ กระเทียมกลีบเล็ก ตามด้วยรากผักชีค่ะ ใส่เกลือป่น และน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ตามด้วยน้ำปลา และตบท้ายด้วยมะนาวสดๆจากสวนเลยจ้า นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
นี่นะคะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆติดเค็มนะคะ เผ็ดๆหน่อย กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ก่อนมื้อเย็นเนาะ จิบไวน์สักเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ มื้อเย็นของเราเนาะกินคู่กับไวน์ มีกุ้งย่างนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แล้วก็ขนมปัง เนยย่างกระเทียมนะคะ เห็ดย่างของเราเนาะ นั่งค่ะตามสบายได้เลย
เขานั่งสบายของเขา
อร่อยไหม
ถ้านั่งกินนี่ ไม่ทำไวน์เหรอ
ไม่ นะสมองของเรา
โอ้โห
เดี๋ยวคืน เดี๋ยวที่ชูอ่ะ เมาไหม เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีการทำไวน์วันนี้ ง่ายใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้มิ้มขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้มด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามิ้มจะพาไปทำอะไรลองติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้มิ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ